เจนิส ชุดชมพูในตำนานที่ทำให้โลกโซเชียลสั่นสะเทือน ความจริงที่คุณยังไม่รู้ ใครๆก็ต้องยอมรับว่าภาพและคลิปของเจนิส เจนิสตาพรหมผดุงชีในชุดสลิปเดรสสตินลูกไม้สีชมพูกำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากทั่วโลกโซเชียล แต่หลังความสวยงามและความไวรัลนั้นมีเรื่องราวและข้อความสำคัญที่คุณอาจยังไม่ได้ยินเจนิสได้เปิดใจอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับคลิปที่ทำให้เธอกลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจและสิ่งที่เธอต้องการให้ทุกคนเข้าใจ หนูไม่ได้สวยมากคนอื่นสวยกว่าหนูเยอะแยะ เจนิสอธิบายว่าคลิปที่เป็นไวรัลนั้นเกิดขึ้นโดยบังเอิญเธอไม่เคยคิดว่าภาพถ่ายที่ถ่ายเพื่อใช้ชีวิตประจำวันจะกลายเป็นที่พูดถึงขนาดนี้ แต่เธอก็ยอมรับว่ามีบางอย่างในคอนเทนต์ของเธอที่เยาวชนไม่ควรดู และเธอต้องการให้ทุกคนมองคอนเทนต์ของเธอเป็นเพียงเรื่องบันเทิงเท่านั้น หมวกกันน็อกต้องสวมใส่ เจนิสยอมรับผิดในประเด็นที่เธอไม่สวมหมวกกันน็อกขณะซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์เธออธิบายว่าเป็นเพราะความรีบเร่งและไม่คิดถึงแต่เธอก็ย้ำว่าเยาวชนไม่ควรทำตาม เพราะนั่นเป็นพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยและผิดกฎหมาย คอมเมนต์คุกคามทางเพศ มันไม่ใช่เรื่องตลก เจนิสพูดถึงความรู้สึกของเธอเมื่อเผชิญกับคอมเมนต์ที่ไม่เหมาะสมเธออธิบายว่าเธอไม่ได้รู้สึกโกรธ แต่เธอกังวลว่าคอมเมนต์เหล่านี้อาจส่งผลต่อเยาวชนที่อ่านและเข้าใจผิด เธอขอให้ทุกคนคิดถึงความรู้สึกของผู้อื่นก่อนที่จะพิมพ์อะไรบนสื่อสังคมออนไลน์ ชุดชมพูในตำนาน จากไวรัลไปสู่การช่วยเหลือ เจนิสประกาศว่าเธอจะนำชุดสีชมพูที่เป็นตำนานมาประมูลโดยเงินทั้งหมดจะบริจาคให้กับมูลนิธิคนชราที่ถูกทอดทิ้งเธออธิบายว่าเธอต้องการให้ความสนใจถูกเปลี่ยนมาสู่การช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ คำถามที่ท้าทาย คุณคิดยังไงกับการที่เจนิสใช้ความไวรัลของเธอเพื่อการกระทำที่ดี คุณเห็นว่าดาราในปัจจุบันควรมีหน้าที่ในการส่งเสริมสังคมอย่างไรบ้าง มาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ